ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับ ในสปอย Berserk EP ที่ สามสิบหก ก่อนจะไปฟังบายสีสปอยนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆ ช่วยกดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสีสปอย Berserk ใน EP ที่ สามสิบหก กันเลยดีกว่าครับ เมื่อทั้งคู่อยู่ด้วยกันตามลำพัง แคทก้าได้บอกกับกัตให้ชักดาบของตัวเองขึ้นมา กัตเลือกที่จะบ่ายเบี่ยงกับท่าทีนั้นของแคทก้า แต่แคทก้ากลับชักดาบและฟันเข้าใส่กัตในทันที กัตป้องกันการโจมตีของแคทก้าได้ โดยที่ตัวเขาเองก็ยังคงสับสนกับเหตุผลของแคทก้า กัตยังไม่ชักดาบของตัวเองออกมา ส่วนหนึ่ง เพราะยังเข้าใจว่าแคทก้าอาจต้องการทดสอบฝีมือ จึงไม่ได้จริงจังอะไร แต่เมื่อแคทก้าฟันมาที่เขาอีกครั้ง มันทำให้กัตตระหนักได้ถึงจิตใจที่มุ่งมั่นและความตั้งใจ ที่แคทก้าตั้งใจจะทำร้ายหรือฆ่าเขา แคทก้าที่ยังคงมุ่งมั่นโจมตีกัตอย่างต่อเนื่อง โดยที่กัตเองก็ไม่ได้โต้ตอบ เขาพยายามหลบหลีกแคทก้าพร้อมพยายามพูดคุยกับเธอ แต่ยิ่งกัตไม่ต่อสู้ด้วย มันก็ยิ่งทำให้แคทก้าฉุนกับพฤติกรรมนั้นของกัต เมื่อพูดคุยกันไม่ได้ กัตก็เลือกที่จะหยุดแคทก้าไว้ก่อน เขาหลบพร้อมกับขัดขาของแคทก้าทำให้แคทก้าล้มขมำลง กัตพยายามถามถึงสาเหตุที่แคทก้าโจมตีเขา แคทก้าที่ค่อยๆลุกขึ้น เธอได้โทษกัตว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะกัต ทั้งเรื่องของกีฟีดรวมไปถึงการกวาดล้างครั้งใหญ่ของกองพันเหยี่ยว หายนะที่แทบจะเกิดขึ้นในทันทีหลังจากที่กัตได้จากไป แคทก้าฟันดาบในมือของเธอใส่กัต กัตได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาของแคทก้า เพราะก่อนที่จะมีกัตในกองพันเหยี่ยว กองพันก็เติบโตขึ้นมาได้ และถ้าตอนนี้จะขาดกัตไป มันก็คงจะไม่ต่างกัน แคทก้าถอดใจกับคำพูดของกัต เธอฟันดาบใส่หน้าของกัตพร้อมอธิบายถึงความจำเป็นที่กัตมีต่อกีฟีดและกองพันเหยี่ยว ความสามารถเพียงอย่างเดียวไม่อาจจะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ กรีฟีดถึงจะมีเพียบพร้อมไปด้วยทักษะและความสามารถ แต่กัตคือสิ่งที่กีฟีดไม่มี เขาคือพลังที่ขาดหายไปของกีฟีด ถ้าไม่มีลมใต้ปีก ก็ยากที่พญาเหยี่ยวจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ กัตก็คือลมหนุนใต้ปีกนั้น คำพูดของแคทก้าทำให้กัตนึกถึงวันที่เขาเดินหันหลังให้กับกองพันเหยี่ยว โดยทิ้งกีฟีดให้อยู่ท่ามกลางหิมะที่ขาวโพลนและเหน็บหนาว ใช่ ตอนนั้นกรีฟีดได้อ่อนแอลง เพราะความเชื่อมั่นที่มีต่อกัตได้สูญสิ้นไป ในเวลาเดียวกันนั้น ดาบของแคทก้าได้แทงทะลุเกราะของกัต แคทก้าตะลึงกับสิ่งที่ได้ทำลงไป เพราะแคทก้าเชื่อในฝีมือของกัตที่มีเหนือกว่าตนเองมากว่าการโจมตีนี้ไม่ยากเกินไปสำหรับกัต แต่กัตเลือกที่จะไม่ป้องกันหรือหลบหลีกคมดาบของแคทก้า มิหนำซ้ำเขายังจับคมดาบของแคทก้าด้วยมือเปล่าให้แทงติดอยู่แบบนั้น กัตได้บอกกับแคทก้าว่า เขาเองก็ไม่ต่างกับกีฟีด อยากมีฝันอยากมีเป้าหมาย แต่ไม่ว่ากัตจะเลือกทางไหนก็ต้องมีคนผิดหวังเสมอ กัตจึงเลือกที่จะเดินทางไปตามหาฝันของตัวเอง กัตพูดโดยที่มือของเขายังกำดาบของแคทก้าอยู่ แรงบีบของกัตทำให้คมดาบกรีดลึกเข้าไปในมือของเขา แคทก้าที่เข้าใจความรู้สึกของกัตพร้อมกับขอร้องกัตให้ปล่อยดาบในมือก่อนที่กัตจะทำร้ายตัวเองไปมากกว่านี้ ดาบในมือของกัตหลุดออกมาแล้ว พร้อมกับร่างของแคทก้าที่ทรุดลงอย่างคนที่หมดกำลังใจและไร้พลัง แคทก้าได้พูดกับกัตอย่างอัดอั้นตันใจถึงความในใจของเธอที่มีต่อกีฟีด เธออยากเป็นดาบของกรีฟีด เพื่อใช้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆเพื่อไปสู่ฝั่งฝันของเขา แต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ได้เข้าใจว่ากีฟีดเองก็ไม่ได้ต่างกับเธอ เขาไม่ใช่เทวดาในโบสถ์อย่างที่แคทก้าพบเจอกับกีฟีดในครั้งแรก ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ว่าจะได้มาด้วยดาบเพียงอย่างเดียว และเธอก็ให้ในสิ่งที่กีฟีดต้องการไม่ได้ แต่ชาร์ลอตเจ้าหญิงแห่งมิดแลนด์คนนั้นสามารถสานฝันให้กีฟีดได้ ถึงแคทก้าจะไม่ค่อยเก่งกับการที่คิดอะไรลึกซึ้ง แต่เธอก็พอเข้าใจได้ถึงเป้าประสงค์ของกีฟีดและทางลัดสู่บัลลังก์ของมิดแลนด์ และคราวเหตุการณ์การกวาดล้างใหญ่ที่เกิดขึ้นก็เช่นกัน นั่นก็อาจจะเป็นเพราะกีฟีดเลือกใช้เส้นทางลัดนั้น แคทก้าบอกกับกัตที่นิ่งฟังเธออยู่ แคทก้ายอมรับว่าเธอรักกีฟีดและอิจฉาชาร์ลอต แต่เส้นทางที่มีให้เธอเลือกนั้นดูจะไม่มากนัก การประคับประคองกองพันเหยี่ยวเพื่อรอวันสยายปีอีกครั้งโดยไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไร กรีฟีดเองที่ไม่รู้ว่าอยู่หรือตาย กองพันที่ต้องหลบหนีการไล่ล่าโดยไม่รู้ว่าวันไหนจะถูกสลายลงไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หนักและกัดกร่อนใจของแคทก้า มันเหนื่อยเหลือเกินกับภาระที่หนักอึ้งนี้ แคทก้าได้ขอให้กัตรับหน้าที่ปกป้องกองพันเหยี่ยวต่อจากเธอ แคทก้าที่เอียงตัวไปที่ขอบหน้าผาหน้าน้ำตก เธอตั้งใจจะปล่อยตัวเองให้ตกลงไปสู่น้ำตกเบื้องล่าง แต่ก่อนที่ร่างของแคทก้าจะตกลงไปสู่พื้นผิวน้ำเบื้องล่าง กัตที่ตอบสนองเร็วพอที่จะจับมือของแคทก้าไว้ เลือดในมือของกัตไหลเป็นทางตกสู่หน้าของแคทก้า กัตพยายามดึงร่างของแคทก้าขึ้นมาจากปากเหว เมื่อแคทก้าขึ้นมาจากปากเหวแล้ว กัตได้ต่อว่าแคทก้าถึงความสิ้นคิดนั้น แต่แคทก้าได้ลุกขึ้นพร้อมกับเอื้อมมือมาจับที่บาดแผลของกัต ทุกครั้งที่ช่วยแคทก้า กัตจะต้องได้รับบาดเจ็บเสมอ แคทก้าตัดพ้อถึงบาดแผลที่เกิดขึ้นกับกัตด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือร่างกายที่สั่นเทา เธอร้องไห้ออกมาต่อหน้ากัตพร้อมซุกใบหน้านั้นที่อกของเขา กัตเอื้อมไปจับใบหน้าของแคทก้าพร้อมกับจุมพิตที่หน้าผากของเธอ ความรู้สึกอบอุ่นใจอย่างประหลาดของแคทก้าทำให้เธอเอียงคอรับริมฝีปากของกัตที่มาบรรจบกันที่หน้าน้ำตกแห่งนั้น แคทก้าที่อยู่ได้ด้วยฝันของคนอื่น กับกัตที่อยู่ได้เพื่อค้นหาความฝันของตัวเอง ทั้งคู่ได้ย้ายออกจากหน้าผาไปที่ต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆนั้นด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่า กัตสังเกตเห็นอาการสั่นของแคทก้า แคทก้าที่ร่างกายสั่นเทาได้บอกกับกัตถึงความสงสัยว่าตัวของเธออาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากการเดินหน้าของความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น กัตมองรอยแผลของแคทก้า รอยแผลที่เกิดจากลูกธนูในคราวกวาดล้างใหญ่นั้น แคทก้าที่อายต่อสายตาของกัตเธอได้ลุกขึ้นปิดบังร่างกายไว้พร้อมกับบอกกับกัตว่าเธอเองถึงจะเข้มแข็งเพียงใดแต่อย่างน้อยเธอก็ยังคงเป็นผู้หญิง กัตได้ให้ความมั่นใจกับแคทก้าพร้อมดึงตัวของเธอเข้ามากอดไว้ในอ้อมกอดของเขา แคทก้าเองก็รู้สึกได้ว่าความรู้สึกของเธอที่มีต่อกัตนั้นมันไม่ใช่เรื่องโกหก ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่กำลังพัฒนาไปสู่ความสมบูรณ์ของคู่รัก แต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นั้น มุมมองของกัตก็เริ่มเปลี่ยนไป เขาที่มองเห็นตัวเองกำลังถูกโดโนแวนชนช้างอยู่ ห้วงคำนึงนั้นมันได้กลับมาหลอกหลอนกัตภาพหลอนที่ไม่อาจลบออกไปได้จากความทรงจำกัตได้เอื้อมมือไปที่ภาพหลอนในวัยเด็กของเขา มือที่กุมคอของภาพหลอนในวัยเด็กไว้ ในยามนี้มันคือคอของแคทก้าในโลกแห่งความเป็นจริงครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสปอย Berserk อี พี ที่สามสิบหกสำหรับ อี พี นี้นะครับถ้า อี พี นี้ไม่สนุกบายสีก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าฉากหลายฉากนะครับไม่รู้จะสปอยยังไงนะครับภาพก็ดูจะแนว dark จนเกินไปนะครับอาจจะสุ่มเสี่ยงทำให้ช่องปลิวได้ถ้ามีอะไรติชมนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับบายสีจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยโอเคครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ